สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตแล้วก็คาดเดาคะแนนที่จะจบกันดีกว่านะครับผมนะพร้อมกับการสอนจับทีมเล็กๆน้อยๆไปละกันนะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยในไลฟ์สดเนี่ยผมได้มีการจัดทีมให้ดูกันไปที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอาจจะจัดเร็วเกินไปบางคนอาจจะตามไม่ทันนะผมผมก็เดี๋ยวจะมาแนะ stage event ประจำเดือนตุลาคมของโคราโบ ReZero นั่นเองนะครับผมนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ stage event กันเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่ง stage event เนี่ยรางวัลในรอบนี้นะครับผมจะเหมือนกับทางด้านของ สอง เดือนที่แล้วนะครับผมซึ่งเป็นโคราโบบากินะครับผมนั่นก็คือตัวแหวนเยลลี่ชิ้นนี้นั่นเองครับผมซึ่งมีค่า status เป็นอัตราการใช้ skill ต้าน skill แล้วก็ลดแร่นั่นเองนะครับผมชิ้นนี้จะไม่มีหลบ skill ในชิ้นนี้ฉะนั้นแล้วทำให้ชิ้นนี้เนี่ยเหมาะสมกับสายว่องไวธาตุแสงเท่านั้น ซึ่งสายว่องไวธาตุแสงนะครับผมที่ใช้ในปัจจุบันและยังเก่งๆอยู่เลยนะครับผมงั้นก็มีอยู่เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นก็คือเอ็ดเวิร์ดแสงหรือหนอนแสงของเรานั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วใครมีแล้วหนึ่งชิ้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งอีกต่อไปครับเพราะว่าชิ้นนี้มันไม่ค่อยเหมาะกับอย่างอื่นนะครับผมทำไมถึงหนอนแสงตัวเดียวล่ะที่เหมาะสม เพราะว่าหนอนแสงเนี่ยเป็นสายว่องไวและสายว่องไวเนี่ยมันจะมีค่า status ให้มา สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วในทางด้านของการหลบ skill เพียงแค่เราใส่เกียร์ช่องกลางเนี่ยให้มันมีอัตราการหลบ skill เพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นก็เพียงพอต่อการใช้งานอย่างมากแล้วนะครับผมนะรวมกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เยี่ยมกูดแล้วครับผมเราไปเน้นต้าน skill ให้มันถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันให้มากกว่านั่นเองนะครับผมนะอ่านี่แหละครับผมเป็นหลักการของการใส่เกียร์สายว่องไวนั่นเองนะครับผมนะก็แถมเป็นเกรดเล็กเกรดน้อยไปละกันนะครับผมโอเค แล้วก็ทางด้านของ bug ของ stage event ตอนต้นเดือนที่มาใหม่ๆเนี่ยที่แจกเป็นทางด้านของตัว hyper ของตัวเพเทเลกิอุสนะครับผมก็แก้ไปแล้วนะตอนต้นเดือนนี้ก็คือมาวันแรกปุ๊บมีไม่กี่ชั่วโมงเองครับผมใครมาทันก็โชคดีไปใครมาไม่ทันก็ไม่ได้รับรางวัลชดเชยอะไรนะผมเขาก็แก้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนั่นเองนะผมซึ่งผมก็มาไม่ทันนั่นเองนะผมนะก็กว่าจะเข้าก็คือในไลฟ์สดกันที่เห็นเห็นผมเข้าเลยนั่นเองนะครับผมโอเคมาเกริ่นกันประมาณนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปจัดทีมกันสักหน่อยละกันนะครับผมซึ่งในไลฟ์สดเนี่ยผมจัดทีมไว้ทีมหนึ่งแล้วนะครับผมทีมแรกนี้เองนะก็มีการปรับเปลี่ยนเพิ่มเติมนะผมตามที่ผมได้ตัว buff เพิ่มเสริมเติมเข้ามานั่นเองนะผมฉะนั้นเดี๋ยวผมมาจัดให้ดูกันอีกหนึ่งทีมละกันนะผมแบบโล่งๆกันเลยนะครับผมนะอันดับแรกเลย stage event รอบนี้นั้นเป็น stage event ธาตุไฟนะครับผมพอเป็น stage event ธาตุไฟแล้วเราก็ต้องนึกถึงธาตุน้ำถูกต้องไหมครับแล้วก็ธาตุน้ำเนี่ยตัวที่ตีป้อมแรงที่สุดนะผมต้องเป็นสายไหวพริบฉะนั้นเราก็เลือกสายไหวพริบมาเติมเสริมในทีมกันก่อนเลยอ้อลืมไปครับผมก่อนที่จะไปเติมพวกพวกนั้นเนี่ยเราต้องใส่ตัว buff ประจำเดือนไปก่อนผมอ่าหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าเอ้ยตัว buff ประจำเดือนเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะผมก็กดที่แถบกบข้างล่างนี้ผมนี้นะ Ranger ที่ได้รับ buff นะผมก็กดขึ้นมามี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็เรียงตามนี้เลยนะสิบสองตัวนะผมโอ้ถ้าคูณนี่มันจะเท่าไหร่เนี่ย สองจุดสอง เท่าเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้โห เยอะนะครับเนี่ยสิบสองตัวใครได้มาสิบสองตัวครบนี่ก็โอ้โหน่าจะคูณกันอุตลุดเลยนะครับผมสงสัยคงจะซักแบบว่าวิ่งตาละ สองหมื่น นะครับผมโอ้โหก็รวมหมดตามร่างตามนี้เลยนะผมตัวที่คูณนะร่าง Ultra ร่าง Hyper ร่างเก้าดาวนะครับผมตัวไหนไม่มีเก้าดาวก็เฉพาะร่าง Ultra กับ Hyper ร่างแปดดาวธรรมดาไม่ได้รับการ buff นะครับผมฉะนั้นไม่จำเป็นต้องใช้ร่างแปดดาวธรรมดาในการใส่เข้าไปในทีมนะผมพยายาม up ขึ้นเป็น Ultra Hyper หรือเก้าดาวเพื่อเอามา buff วิ่งนั่นเองนะครับผมนะโอเคมาเดี๋ยวเรามาจัดทีมกันดีกว่าอันดับแรกเลยใส่ตัวที่เรา buff มีทั้งหมดในทีมไปก่อนผมซึ่ง ReZero ผมมีห้าตัวนั่นเองนะผมเดี๋ยวเรามาใส่กันก่อนดีกว่านะครับผมมาเพเทโลกิอุสนะครับผม Hyper แล้วก็มีอ่าต้องเป็นอะไรเอ่ยนะผมจำไม่ได้นะว่าผมมีอะไรบ้างเออผมมีตัวเอมิเลียนะครับผมเอมิเลียอยู่สายเอ่ยเอมิเลียเอมิเลียเอมิเลียเอาหายเอาอยู่นี่นะครับผมโอเคเอมิเลียไปแล้วสองนะครับผมนะตัวถัดมาตัวที่สามนะครับผมก็ต้องเป็นเอมิเลียอีกเช่นเคยอ๋อมีเพเทเลกิอุสอีกหนึ่งตัวร่าง Ultra ก็ใส่ลงไปนะครับผมเรมครับผมมีเรมหนึ่งตัวก็ใส่ลงไปและเอมิเลีย Ultra อีกหนึ่งตัวผมก็จะใส่ลงไปนั่นเองแต่ว่ามันอยู่ไหนเอ่ยเออไกลเหลือเกินนะผมหาไม่เจอเออเอมิเลียเอมิเลียกดเลยละกันนะครับผมหาไม่เจอครับไกลเหลือเกินนะไหวพริบไม้นะครับผมโอเคเอมิเลียครบห้าตัวแล้วใครมีมากกว่านี้ก็ใส่จะหนักจะเต็มกันเลยนะครับผมนะโอเคถัดมาผมเมื่อผ่านข้อแรกนี้ไปแล้วเราก็ใส่ Ranger ธาตุน้ำทั้งหมดที่เรามีนะผมโดยเน้นไหวพริบเป็นหลักก่อนละกันนะผมกดไหวพริบให้ดูนะก็ใส่ไหวพริบให้เยอะๆที่สุดเท่าที่จะทำได้ไปก่อนนะครับผมส่วนเห็ดพิษนั้นทำไมผมไม่ใส่เพราะว่ามันเดินช้านะผมมันเติมทีมได้ไม่ทันฉะนั้นผมจะไม่ใส่ใครไม่มีตัวอะไรก็เอาเห็ดพิษไปได้แต่ว่าใส่เกียร์วิ่งไวให้มันสองจุดจะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับผมโอเคตัวถัดมากันเออใส่ตัวอะไรดีโนอ่ะใส่ไอไปอีกหนึ่งตัวละกันสตีฟครับตัวนี้ใช้ดีมากครับผมนะแนะนำให้ใส่ลงไปด้วยนะผมเอลิซาเบธครับผมมีนะผมจากโคโบเจ็ดบาทผมก็ใส่ลงไปอ่าทีก้าครับผมใส่ไปก่อนละกันนะค่อยเอาออกหนูถ้ามีตัวที่ดีกว่านี้นะผมบาโตโรครับ max ก็ใส่ลงไปผมตัวไหน max นี่ก็คือแนะนำใส่ลงไปเต็มที่เลยนะครับผมนะดาวินชีผมยังใส่เลยนะผมเพราะว่ามันเป็นตัว max นั่นเองปล่อยตัวได้รวดเร็วแล้วก็ status มันจะค่าสูงกว่าร่างธรรมดานั่นเองนะผมค่าเลือดมันจะเยอะนิดนึงนะครับผมโอเคจบกันประมาณนี้สำหรับสายไวพริบนะผมถัดมาครับใส่สายพลังและว่องไวท่าน้ำลงไปเติมให้เต็มให้มากที่สุดนะครับผม มาผมใส่ไปเลยสองตัวนะครับผมตัวโทว่าผมไม่ได้ใส่นะเพราะว่ามันไม่ได้มี damage อะไรที่เราต้องการมากนะครับผมเออริโมรุอาใส่เลยละกันมันอาจจะวิ่งช้านิดนึงผมค่อยไปเปลี่ยนเกียร์ทีหลังละกันแต่ว่าตัวนี้มันมี buff heal เลือดนะผมแล้วก็สร้างเกราะเลือดช่วยให้ทีมเราเนี่ยมันยืนอึดถึกทนรับ damage จากป้อมได้นั่นเองนะครับผมส่วนโคนี่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมแล้วแต่เราเลือกนะเออไหนดูซิโคนี่มันมีอะไรเออฮิวเลือดกับเกราะเลือดเหมือนกันเหรออืมแต่ทางด้านของสลามมันมี damage แถมด้วยนะโอเคผมเอาสลามไปละกันนะผมใครจะเลือกโคนี่ นักเรียนก็ได้นะครับผมนะไม่มีปัญหาเหมือนกันนะครับผมบอสเคผมก็ไม่ได้เอาไปนะมันวิ่งช้าผมขี้เกียจใส่เกียร์ให้มันวิ่งไวๆนะครับผมโอเคเอ้ยเกาหลีน่าสนใจนะเกาหลีเหมือนมี buff วิ่งไวหรือเปล่าอ๋อไม่มีนะผมโอเคมีแค่ฮิวเลือดกับเกาะเลือดนะโอเคบาวครับบาวโพไซดอนนี้น่าสนใจเนี่ยผมต้องเอาไปนะมันมี buff วิ่งไวอยู่นะผมนะนี่ buff วิ่งไวนะผมถึงจะน้อยแต่ก็มีผลมากครับผมนะในเกม พี วี พี นะครับผม ใน stage วิ่งนี้นะครับผมนะโอเค ไอ้เหลืออีกช่องหนึ่งเอาอะไรดีล่ะอืมเอาฮันใส่ลงไปนะครับผมนะแล้วก็โคนี่เทพีแอริสนะครับผมผมเอาบางตัวออกแล้วกันอ่ะเอาทีก้าออกไปนะผมค่อยๆคัดบางตัวออกไปนะครับผมนะตัวไหนที่แบบว่าดูไม่ค่อยดีตัวไม่ max ก็ค่อยๆเอาออกเอาออกไปเรื่อยๆนะครับผมจนทีมเราสมบูรณ์มากที่สุดนั่นเองนะครับผมนะโอเคหมดเกลี้ยงแล้วต่อไปก็ต้องเป็นแสงมืดละกันนะผมผมเอาแสงมืดมาเสริมก่อนเพราะว่าเป็นธาตุเสมอทางทันกันนะครับผมนะแล้วค่อยไปเลือก Ranger ธาตุไฟมาเสริมเพิ่มเติมเอาละกันนะครับผม เออแสงมืดเหรอบาวร็อกผมไม่เอาไปละกันนะเพราะว่าผมใช้เกียร์ พี วี พี ผมขี้เกียจเปลี่ยนเกียร์นะครับนะ เอแสงมืดมันต้องเอามืดสิตัว buff วิ่งไวเราอยู่มืดนะครับผมนะไม่ใช่แสงสิอ่ามูนเบสบอลหนึ่งตัว เออใส่แทนอะไรดีวะที่เต็มไปหมดแล้ว อืมเอาตัวอะไรดีเอาว่องไวออกละกันเอาว่องไวออกไปหนึ่ง แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะอีกตัวหนึ่งเอาอะไรออกดีวะเอ จะได้เอาวาวโยมิใส่เข้าไปนะครับผม อีกตัวหนึ่งเราเอาอะไรออกดีล่ะ อืมยากเลยแฮะยากเลยครับผมอืมเอาฮันออกละกันเอาเอาฮันออกละกันนะครับผมเอาประมาณนี้ละกันผมก็จัดทีมประมาณนี้นะโอเคไม่มีตัว buff วิ่งอื่นๆใดๆเพิ่มเติมเสริมแล้วนะครับผมในทีมผมตอนนี้นะผมก็เลยจัดลงตัวประมาณนี้ใครที่ที่ยังเหลืออยู่แนะนำว่าเอาไหวพริบไฟมาเสริมเพิ่มเติมไปด้วยนะครับผมนะแล้วพอใครยังที่เหลืออีกเอ้าก็เอาพลังกับว่องไวไฟมาเสริมอีกเท่านั้นเองนะครับผมผมให้สุดเท่านี้ครับไม่แนะนำว่าให้เอาธาตุไม้ไปเนี่ยผมเอาธาตุไม้ไปนี่ผมบอกเลยบันเทิงแน่นอนนะครับผมเพราะว่าธาตุไม้เนี่ยโดนป้อมไฟตีทีเดียวบินเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามแต่ครับทีเดียวก็หายไปเลยผมตีค่อนข้างจะแรงนะป้อมนะอ่าแม้ว่าร่างแม็กนี่อาจจะตีสักสองทีแล้วกันเพิ่มมาสักหนึ่งทีนะผมไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรอันใดเท่าไหร่ฉะนั้น หยุดเพียงแค่ธาตุไฟธาตุเสมอทางเท่านั้นนะผมนะหรือแสงมืดก็ตามแต่นะครับผมโอเคก็ในการจัดทีมประมาณนี้เดี๋ยวมาวิ่งกันสักรอบหนึ่งละกันนะผมแล้วก็เดี๋ยวมาคาดเดาคะแนนกันสักหน่อยนะครับมาลองวิ่งกันดูว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะครับผมนะเวลาเรามีตัวทางด้านของ buff วิ่งเยอะๆนะครับผมโอ้เดือนนี้นี่คือ buff วิ่งกระจุยกระจายนะผมเพราะว่าเป็นเดือนโคลาโบนะยังไงคะแนนก็สูงแน่นอนครับเดือนนี้แม้ว่าแหวนเยลลี่หลายคนจะมีแล้วหนูบางคนก็อาจจะยังไม่มีแล้วก็ต้องการตามหาเพราะว่าเพิ่งได้ขนนกจากเดือนที่แล้วมาหมาดๆนั่นเองผมทำให้คะแนนเดือนนี้มันสูงเป็นพิเศษนั่นเองนะครับผมแม้ว่าบางคนเนี่ยมีแล้วจะเอาไปใส่อะไรไม่ได้บางคนก็ยังอยากจะวิ่งอยู่นั่นเองนะผมเพื่อระบายขนนกนะครับผมขนนกมันอาจจะร้อนนะผมกลัวมันเน่าอะไรอย่างนี้ก็เราก็เลยอยากมาลงทุนนั่นเองนะครับผมนะโอเค แซวเล่นนะผมแซวเล่นนะโอเคมาครับลุยกันหน่อยเอ๊ะเมื่อกี้เราเอาฮันออกแล้วไม่ใช่เหรอทำไมมีฮันเอ่ยหรือว่าผมใช้ทีมหนึ่งไปครับเนี่ยเอาไม่เป็นไรวิ่งกันแล้วก็วิ่งกันไปหนูเพราะว่าทีมมันคล้ายๆกันนะครับผมนะผมจัดเหมือนเหมือนกันอยู่แล้วล่ะเทคนิคมันเหมือนเหมือนกันนะผมการจัดนะก็เลยได้ผลออกมาคล้ายๆกันนะผมกดอมตะไป โอเค วิ่งไปครับผมวิ่งไปนะซึ่งใครจะใช้ทางด้านของนิ้วทิปช่วยก็ไม่มีปัญหานะผมวันนี้ผมวิ่งให้ดูด้วยนิ้วมือปกติเลยนะครับไม่ได้มีการหลักกดอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนะขี้เกียจคิดนะครับผมใครที่อยากให้มันวิ่งไปได้ไกลๆก็ต้องคิดแนวทางการกดนิดนึงนะผมถ้าไม่ได้ใช้นิ้วทิปนะก็พยายามกดตัว buff วิ่งไวให้มันเสมอต้นเสมอปลายผมค่อยๆทยอยลงทยอยลงเทียโตนะผมแล้วก็ปล่อยตัว damage ลงมาเยอะๆนะครับผมนะมันจะทำให้เราวิ่งไปได้ไกลมากที่สุดแล้วก็คอยกด item ให้มันถูกต้องนั่นเองนะครับผมนะไม่ได้พึ่งทางด้านของนิ้วทิปนั่นเอง โอ้รอบนี้วิ่งได้ใกล้มากครับผมโอ้โหห้าร้อยกว่าเมตรเองนะโอเคไม่เป็นไรครับผมนะแต่ว่าปกตินี่ผมวิ่งได้ประมาณ แปดเก้าพัน อยู่แล้วนะผมห้าร้อยเมตรนี่ค่อนข้างน้อยนะครับผมนะดูนะแค่สูงสุดผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เลยนะผมวิ่งค่อนข้างที่จะไกลเลยอ่าบางคนนี่อาจจะสงสัยว่าพี่เกียร์เนี่ยหลักๆควรจะใส่เกียร์อะไรบ้างนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูแล้วกันนะผมตัวไหนที่วิ่งเร็วนะผมผมก็จะใส่เกียร์ buff วิ่งหนึ่งจุดนะผมหรือไม่ใส่เลยนะครับบางตัววิ่งช้านะผมเอ้ยอย่างเช่นตัวไหนเอ่ยตัวไหนวิ่งช้าบ้างวะอืมตัวไหนวิ่งช้าช้าไหมเอ่ยมีไหมเนี่ยผมน่าจะคัดออกไปหมดแล้วนะอ่ะอย่างเอมิเรียร่าง ultra ก็ได้นะผมผมไม่ได้ใช้ พี วี พี นะตัวนี้ผมก็เลยเออใส่เกียร์วิ่งไวหนึ่งจุดละการตอนแรกเนี่ยผมจะใส่นาฬิกาเสริมคู่ไปด้วยนะผมแต่ว่าแร่เนี่ยมันยังเหลือเป็นพันสองเลยเนี่ยผมก็เลยโอเคเมื่อเราชั่งน้ำหนักแล้วนะผมเราควรเลือกลดแร่มากกว่าการรับวิ่งไวสองจุดนั่นเองผมก็เลยเลือกไปใส่เป็นกระดิ่งนั่นเองนะครับผมนะอย่างบางตัวเนี่ยต้องการมาวิ่งไวสองช่องนะผมอย่างตัวนี้ปกติผมก็เลยเออใส่สองช่องไปเลยแล้วกันผมแร่มันเยอะนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับผมบางตัวให้มันแร่น้อยหน่อยแล้วก็วิ่งช้าหน่อยบางตัวแร่เยอะหน่อยแต่ว่าวิ่งไวหน่อยอะไรอย่างนี้ผมให้มัน balance balance กันในทีมทั้งหมดนะครับเพื่อให้แร่เราพอที่จะปล่อยตัวนั้นได้ทันท่วงทีนั่นเองนะผมโอเคก็แนะการจัดทีมกันประมาณนี้ละกันเดี๋ยวมาคาดเดาคะแนนก่อนจะจากลากันไปดีกว่านะครับผมนะเอาแบบว่าทั้งทุก top เลยละกันนะครับผมแต่ว่า top หนึ่งนี่ผมคงเดาไม่ออกนะครับเพราะว่ามันแล้วแต่ปริมาณที่คนแข่งขันกันนะครับผมนะดูซิ top สิบ top สิบตอนนี้สามสิบล้านแล้วนะครับผมนะผมว่าอย่างน้อยนี่ก็น่าจะสัก แปดเก้าสิบ ล้านโดยปกติของ top สิบนะครับผมนะก็น่าจะประมาณนั้นอยู่แล้วแล้วเดี๋ยวมาดู top ร้อยกันนิดนึง top ร้อยตอนนี้นะผมสิบเอ็ดล้านไปแล้วเมื่อกี้ผมส่องอยู่ยังสิบล้านปลายๆอยู่เลยนะผมขึ้นมาสิบเอ็ดล้านกันแล้วก็โอ้นี่ผ่านมาแค่สี่วันได้เองนะครับผมนะโอ้โหขึ้นมาสิบเอ็ดล้านเท่ากับว่าเราผ่านมาหนึ่งในสามขึ้นมาสิบเอ็ดล้านถ้าอย่างนั้นเหลืออีกแค่สองในสามมันอาจจะขึ้นไปสามสิบกว่าล้านนั่นเองและยิ่งวันหลังๆเนี่ยมันยิ่ง boost speed ขึ้นไปอีกนะผมฉะนั้นแล้ว top ร้อยรอบนี้ผมว่าอย่างต่ำนี่ก็คือสี่สิบล้านนะผมใคร วิ่งเนี่ยไปรอที่ สี่สิบ ล้านเลยครับ น่าจะสบายตัวอยู่นะครับผมนะ สี่สิบ ล้าน ผมคาดว่าน่าจะจบที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านนะครับผมอ่าอันนี้เป็นการคาดเดาล่วงหน้านะครับผม อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในอนาคตก็ได้นะครับผมนะ ฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตตอนช่วงปลายปลายโค้งสุดท้ายกันอีกหนึ่งรอบนั่นเอง แล้วก็ต่อมาครับ top ห้าร้อย อันนี้ผมวิ่งเอา top ห้าร้อย เช่นกัน ซึ่งโอ้นี่ผ่านมาแค่หนึ่งในสามปาเข้าไปสามล้านแล้วนะผม ทุกๆทีเนี่ยจบประมาณห้าล้านกว่า รอบนี้นี่ผมว่าเกินหกล้านแน่เลยนี่ผมฉะนั้นใครวิ่งจะเอา top ห้าร้อยนี่ผมว่าอย่างน้อยๆน่าจะสัก เจ็ดแปด ล้านนะผมน่าจะถึงติด top ห้าร้อยนะครับผมโอ้โหวิ่งกันเยอะมากครับรอบนี้นะเปลืองขนนกจริงๆนะครับผมแล้วต่อมา top พันดู top พันกันหน่อย top พันนะครับผมอืมสองล้านแล้วก็ตามมาติดๆเลยนะจากทรงแล้วน่าจะจบที่ประมาณห้าล้านได้นะผมรอบนี้นะก็เดาล่วงหน้านะผมอันนี้อาจจะคนอาจจะวิ่งลดน้อยลงในช่วงหลังก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าบางคนเนี่ยวิ่งแบบว่าเทขนนกรวดเดียวตอนแรกหมดแล้วก็รอให้คะแนนคนอื่นๆเนี่ยรอลุ้นเอานะครับว่าเขาจะมาไม่ถึงเราอะไรประมาณนี้ฉะนั้นก็คะแนนนี้อาจจะยังไม่ใช่การคาดเดาที่แท้จริงก็ได้ก็เดี๋ยวมาอัปเดตโค้งสุดท้ายกันอีกหนึ่งรอบละกันนะผมส่วน top ห้าพัน นั้นเราคงไม่ต้องดูหรอกมั้งเพราะว่าผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่ามันจะจบที่ประมาณเท่าไหร่แต่ทุกที top ห้าพัน จะจบที่ประมาณ แปดเก้า แสนนะผมรอบนี้อาจจะขึ้นหลักล้านกว่าๆอะไรประมาณนี้นะครับผมนะโอเคเราก็มาคาดเดากันประมาณนี้นะครับผมใครที่วิ่งก็ขอให้โชคดีครับผมนะแล้วก็คุณสมบัติในการวิ่งเสร็จวิ่งรอบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆต่อรอบต้องเกิน หมื่น นะครับผมนะตัว buff ต้องเยอะนิดนึงถ้าขนนกเราน้อยนะผมถ้าขนนกเยอะก็ตามแต่คนเลยครับผมไม่มีปัญหาแต่ว่าเตือนไว้ก่อนนะครับว่ารอบนี้คนเปิดได้ Ranger ตัวใหม่ค่อนข้างที่เยอะจากโคโรโบ ReZero ตัว buff แต่ละคนเนี่ยอย่างต่ำๆเลยคือเจ็ดตัวหกตัวกันนะผมอย่างน้อยสุดเลยเนี่ยห้าตัวครับผมนะแบบผมเนี่ยน้อยสุดเลยห้าตัวและเขาก็วิ่งได้ไกลนะผมจัดทีมได้ค่อนข้างที่จะดีทำให้แต่รอบเนี่ยคะแนนเขาเกิน หมื่น กันทุกคนฉะนั้นแล้วรอบนี้ขนนกเนี่ยควรจะมีอย่างต่ำสัก หนึ่งแสน นะครับผมเพื่อความ safe และปลอดภัยแก่ตัวเราเองและอาจจะต้องซื้อเพิ่มซะด้วยซ้ำนะครับผมใครที่ขนนกต่ำกว่านี้ไม่แนะนำให้วิ่งในรอบนี้อย่างยิ่งครับผมนะแม้ว่าดูคะแนนแล้วมันจะน้อยหน่งเกียร์มันอาจจะไม่ได้ดีเดอะไรมากมายแต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้วิ่งในรอบนี้เท่าไหร่เพราะว่าคนวิ่งกันดุเดือดมากเพราะว่าเพิ่งได้รับขนนกจาก แปดจุดห้า ปีในดาวเคราะห์ขนนกมานั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำแล้วก็คาดเดาคะแนนกันประมาณนี้นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับคอมเมนต์อะไรสงสัยก็บอกได้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมไว้ผมจะมาตอบให้ทุกคำถามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย